สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มรองเท้าหายไปไหน วันนี้จะมาแนะนำสมาชิกในกลุ่มกันนะคะ เราไปกันเลย
How to be brave?
นางสาว
How can I love when I'm
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรัญญาแพมรัตน์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว
Colors and promises.
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว
How to be brave.
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรัญญาไพมรัตน์วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์คนในโรงเรียนว่า คิดยังไงกับการที่รองเท้าหายภายในบริเวณโรงเรียนค่ะ เราไปหาผู้ที่โชคดีกันเลยค่ะ ไป สวัสดีค่ะพี่ชันคะ
ชื่อลีนค่ะ
มาจากชั้นไหนคะ
4/9ค่ะ
เคยรองเท้าหายในโรงเรียนไหมคะ
ไม่เคย
แล้วรู้สึกยังไงกับการที่มีเสียงประกาศประชาสัมพันธ์เรื่องรองเท้าหายในขณะเรียนคะ
ก็จะรู้สึกแบบเหมือนเวลาเรียนอยู่ใช่ไหมคะ มันก็จะแบบรบกวนการเรียนอะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปหาผู้ที่จะถูกสัมภาษณ์คนต่อไปกันเลยค่ะ ไปกัน สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อแสงไม้ค่ะ
มาจากชั้นอะไรคะ
ชั้นม.4/4ค่ะ
เคยรองเท้าหายในโรงเรียนไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
แล้วรู้สึกยังไงกับการที่ได้ยินเสียงประกาศตามหารองเท้าในขณะเรียนคะ
ก็รู้สึกว่ามันรบกวนเวลาเรียนมาก ทั้งที่เวลาเรียนก็ไม่เข้าใจอะไรอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
ครับผมชื่อนายเอื้อนนท์มาชั้น5/6ครับ
เคยรองเท้าหายไหมคะ
ไม่เคยครับ
แล้วรู้สึกไงเวลาที่เขาประกาศ
รู้สึกแบบ <coughs> การเรียนมันติดขัดอะครับแบบครูมันต้องหยุดฟังอย่างเงี้ยครับมันก็เรียนไม่ค่อยเข้าใจ
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ ชื่อปิ่นค่ะ เคยรองเท้าหายไหมคะ
ไม่เคย
แล้วรู้สึกยังไงที่เวลามีคนประกาศ รู้สึกรำคาญมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องเฟย
เคยรองเท้าหายไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะพี่มาจากห้องอะไรคะชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อไอค่ะ มาจากห้อง5/3
แล้วพี่เคยรองเท้าหายในบริเวณโรงเรียนไหมคะ
เคยค่ะ ที่หน้าสหกรณ์ค่ะ
แล้วพี่ได้คืนไหมคะ
ก็ได้คืนก็ตอนไปประกาศหาที่ห้องประชาสัมพันธ์ค่ะ แต่ถ้าไม่ประกาศเจ้าของเขาไม่รับผิดชอบก็ไม่ได้ค่ะ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะค่ะชื่ออะไรคะมาจากชั้นไหนคะ
ชื่อเวีย4/10ครับ
เคยรองเท้าหายในบริเวณโรงเรียนไหมคะ
ไม่ครับ
แล้วรู้สึกยังไงกับการที่ต้องได้ยินเสียงประกาศตามหารองเท้าในขณะเรียนคะ
โอ้รำคาญมากครับ
ขอบคุณค่ะไปตามหาคนที่จะให้สัมภาษณ์เรากันเลยค่ะ ไปกัน เราเจอผู้ที่จะให้สัมภาษณ์เราแล้วค่ะ พี่คะพี่คะ
ค่ะ
พี่ชื่ออะไรคะ มาจากชั้นไหนคะ
ชื่อพี่น้ำหอมค่ะ มาจาก4-5ค่ะ
แล้วเคยรองเท้าหายภายในบริเวณโรงเรียนไหมคะ
เคยค่ะ
แล้วได้คืนไหมคะ
ได้บ้างไม่ได้บ้างค่ะ
แล้วรู้สึกยังไงกับการที่ไม่ได้รองเท้าคืนคะ
รู้สึกแบบเราซื้อมาแพงมากแบบต้องมาแบบรองเท้าหายแบบนี้ค่ะแบบรู้สึกแบบโดนพ่อแม่ด่า
ค่ะ ขอบคุณที่ให้สัมภาษณ์
การสัมภาษณ์พบว่ามีบางส่วนที่รองเท้าหาย และได้ไปถามความรู้สึกของคนที่รองเท้าหาย พบว่าบางคนรองเท้าหายและไม่ได้คืน บางคนรองเท้าหายแต่ได้คืน เพราะต้องประกาศตามหา ถ้าไม่ประกาศก็ไม่ได้คืน และเวลาที่ได้ยินเสียงประกาศตามหารองเท้าทุกวัน บางคนอาจจะรำคาญหรือรบกวนเวลาเรียน แทนที่จะได้เรียนหนังสือรู้เรื่องแต่กลับต้องมาฟังเสียงประชาสัมพันธ์ว่ารองเท้าหายไปไหนอีก
วิธีแก้ไขปัญหา 1. เขียนสัญลักษณ์ไว้ 2. เก็บไว้ดีๆ 3. ประกาศตามหา 4. จัดรองเท้าให้เป็นระเบียบ 5. บางคนถ้าหายแล้วไม่ได้คืนก็ต้องซื้อใหม่
One, two, three, ah!